สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่
ครับ
สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เข้าสู่เดือนที่ ห้า ของปีกันแล้วค่ะ ผู้ดำเนินรายการดิฉันวิลาสินีบุญมาสูงทรงค่ะ
ผมวัชเรนทร์ ดวงยงครับ
ค่ะ ก็สำหรับ Market View วันนี้มองไทย อี เอส จี Extra ช่วยหนุนนะคะ อ๋อ วันนี้วันแรกที่จะเปิดขาย
อ่า ขายวันแรกใช่ สามสิบเจ็ดกล่อง
อืม หุ้นรายงานพิเศษเป็น HMPRO ค่ะ หุ้นมีข่าว NKT TFM SCC และ ERW เอราวัณนะคะ
ครับ
ส่วน Technical Insight กราฟสวย สอง ตัวจะเป็น SCC กับ BDMS ค่ะ
ครับผม ก็มาดูกันนะครับ ก็เมื่อวานวันอะไรอ่ะ วันพุธใช่ไหม วันพุธที่ผ่านมานะครับพฤหัสเราหยุดเนาะนะครับ ก็ดัชนีก็เรียกว่ายังแข็งนะ คือผมมองว่า คือมันคล้ายๆกับไอเนี่ยพี่กุ๊กวายุพักรอบก่อนอ่ะ
อ่า
อ่า ที่ที่บอกว่าจะมีวายุพักแล้วพุ่งก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาเนอะแล้วพอวายุพักออกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงขายไอ้ก็มีแรงขายออกมาเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นในลักษณะเดียวกันแต่ว่า อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นยังเป็นประเด็นบวกอยู่นะครับ ก็เมื่อวาน อ่า วันพุธเนี่ยก็มีการประชุมกนง.ด้วยนะครับ มติ ห้าต่อสอง นะครับ ปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ก็มีผลทันทีเลยนะครับ ก็มีแรงซื้อในเดลต้าเข้ามานะครับ เดลต้าเนี่ยต้องบอกว่าเดลต้าหนุนดัชนีประมาณ สิบ จุดนะ นะครับ
โอ
เดลต้าช่วงเนี้ย
้สิบจุดเลยนะ
ต้องบอกว่า
อืม
นับจากโลจริงๆอ่ะมันขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละเนี่ยครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เซ็ตเนี่ยปิดปรับตัวขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ
อืม
พันสองร้อย ได้นะครับ เอ่อ แล้วก็มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มธนาคารพลังงาน ไอ ซี ที ครับปีกด้วยนะครับ นักลงทุนจับตาการประกาศงบของบริษัทจดทะเบียนอยู่นะครับ เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสองหก จุด บวกขึ้นมา ยี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ จุด หรือว่า สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ ก็เดือนที่ผ่านมาบวกประมาณ สี่สิบ จุดนะครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ โปรแกรมเทรดดิ้งนะครับ วันพุธขายไป เอ่อ ขอโทษนะครับ วันพุธซื้อไป สามพันหกร้อย ล้านบาท ต่างชาติซื้อไป สามพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ ทีเฟกลอง ห้าพันหกร้อย สัญญา แล้วก็ตราสารหนี้ขายสุทธิ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
อืม ค่ะ มาดูปัจจัยบวกปัจจัยลบที่คาดว่าจะมีผลกับตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้กันค่ะ เริ่มต้นกันที่ดัชนีดาวโจนส์กับสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ วันนี้อยู่ฝั่งบวกทั้งคู่เลยค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดเพิ่มขึ้น แปดสิบสาม จุด อืม นิดเดียวเองนะคะ
ครับ
บวกติดต่อกันมา แปด วันแล้วสำหรับดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ NASDAQ ก็ปิดพุ่งขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นับผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนที่แข็งแกร่งเกินคาดนะคะ มีใครมั่ง Microsoft แล้วก็ Meta Platform นะคะ ในส่วนของสัญญาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ปิดเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ค่ะ หรือคิดเป็น หนึ่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดปิดที่ ห้าสิบเก้าจุดสองสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐขู่คว่ำบาตรอิหร่าน หลังจากการเจรจานิวเคลียร์รอบที่ สี่ ถูกเลื่อนออกไปค่ะ ปัจจัยบวกประการต่อไปเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเริ่มต้นเจรจารอบสองกับสหรัฐ อืม โดยคาดว่าการหารือในครั้งนี้จะเน้นไปที่ข้อเสนอของญี่ปุ่นในการนำเข้าสินค้าเกษตรจากสหรัฐเพิ่มขึ้น อืม อันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะลดอัตราภาษีที่จะถูกเรียกเก็บ อืม ส่วนสหรัฐมีการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต ตัวเลขปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของตัวเลขอันเนี้ยที่เราใส่ไปบวกเพราะอะไร เพราะว่าภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยที่แผ่วลง อันเนี้ย
ครับ
ก็จะสนับสนุนให้เฟดปรับลดดอกเบี้ยนะคะ
ครับผม
ส่วนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกของสหรัฐนะคะ ตอนนี้รายงานออกมา สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ราย เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดด้วย อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่สนับสนุนให้เฟดปรับลดดอกเบี้ยเช่นกันค่ะ
ครับ
ส่วนปัจจัยบวกในบ้านเรา กระทรวงการคลังเตรียมเสนอที่ประชุมในช่วงต้นเดือนมิถุนายนถึงกันยากรกฎาคม พิจารณาปรับเกณฑ์เงื่อนไขโครงการคุณสู้เราช่วยเพื่อให้ครอบคลุมถึงลูกหนี้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของเงื่อนไขมาตรการจ่ายปิดจบนะคะ ส่วนปัจจัยลบมีเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะ อืม ทางสหรัฐบอกว่าถึงเวลาแล้วที่รัสเซียกับยูเครนต้องยื่นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมเพื่อยุติสงคราม แล้วก็มีการเตือนว่าสหรัฐจะถอนตัวจากการเป็น เป็นคนกลางที่จะไกล่เกลี่ยถ้าไม่มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนปัจจัยลบต่อไปนะคะ ทางสหรัฐหอการค้าสหรัฐส่งหนังสือแจ้งไปที่ทำเนียบขาวไปทางรัฐบาลเตือนถึงอันตรายต่อธุรกิจขนาดเล็กนะคะ และภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่าต้องรีบช่วยเหลือทันทีค่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแผ่วก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างที่แผ่วลงสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น และ Moody's อันนี้ในประเทศนะ คือรอบก่อน Moody's มีการปรับมุมมองเป็นเชิงลบจากมีเสถียรภาพของของ เอ่อประเทศไทยรอบนี้มองไปที่สถาบันการเงินเจ็ดแห่งของไทยด้วยนะคะ ก็สำหรับปัจจัยจับตาค่ะ ปัจจัยจับตา ก็จะต้องรอดูเรื่องตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐ แล้วก็ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานนะคะ อี ยู ก็เปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ เช่นเดียวกัน รวมทั้งเงินเฟ้อด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็วันนี้มองทิศทางเซ็ตยังไงคะ
คือเรามองว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันวันหยุดคาบเกี่ยวเนาะวันจันทร์ก็หยุดอีก
อืมมันเป็น
นะครับจริงๆจริงๆคาดว่าเออจริงๆคาดว่า
วันจันทร์ก็หยุดยาว
น่าจะ sideway แหละแต่ว่าบังเอิญวันนี้มีไทย
วันนี้ก็หยุด
อี เอสจี
อืม
เอ็กซ์ เนาะเข้ามาวันแรกนะครับก็จะจะมา
อืม
สามสิบเจ็ดของทุนนะค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็คือตอนเนี้ยมองแรงขายไม่น่ามีแล้วเพราะว่า แอล ที เอฟ เนี่ยไม่ได้ขายแล้วนะครับก็สวิตช์ไปเป็นไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยแล้วกองเนี่ยแล้วก็มีโอกาสซื้อเพิ่มได้สำหรับนักลงทุนนะครับ ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนในช่วงนี้จะเห็นว่าหุ้นใหญ่หลายๆตัวเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาตั้งแต่มีการประกาศตัวไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันดิบวันนี้นะครับก็ปรับตัวขึ้นด้วยน่าจะช่วยหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานได้นะครับกรอบวันนี้เรามองไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เป็นแนวต้านนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คือเอาง่ายๆถ้าจะให้ดีอ่ะ วันนี้ลุ้นยืน
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ให้ได้นะครับก็เซนติเมนต์จะกลับมา
อืม
ดูดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะครับก็จะมี บี บี แอล บี อี เอ็ม ซี พี โอ ปตท.แล้วก็ Tisco นะครับหุ้นรายงานพิเศษนะครับของเรานะครับวันนี้จะเป็น HMPRO นะครับไตรมาสหนึ่งกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ทรงตัว year on year แล้วก็ คิว ออน คิว นะครับมีรายได้จากการขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่ายังเติบโตอยู่สามขอโทษครับลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่ายังเติบโตอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับมีปัจจัยหลักๆก็คือกำลังซื้อของผู้บริโภคเนี่ยชะลอตัวนะครับโดย Same Store Sales Growth ติดลบ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสองในจำนวนวันในเดือนกุมภาพันธ์น้อยกว่าปีก่อนนะครับแล้วก็สามฤดูร้อนที่ล่าช้านะครับส่งผลให้ยอดขายกลุ่มเครื่องทำความเย็นนะครับ ขณะที่มาตรการ Easy e-Receipt เนี่ย ของปีหกแปดช่วยได้ไม่มากนะครับเนื่องจากมีจำนวนร้านค้าที่รับสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นนะครับประกอบกับวงเงินสำหรับสินค้าทั่วไปลดลงจากปีก่อนจาก สี่หมื่น เหลือ สามหมื่น บาทนะครับแล้วก็ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่มีการเปิดสาขาใหม่นะครับขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งแปด นะครับไตรมาสหนึ่งปีหกเจ็ดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองสี่ นะครับไตรมาสสี่ปีหกเจ็ดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับขณะที่สัดส่วนยอดขาย private brand ก็ลดลงด้วยนะครับ เรามีมุมมองเป็นกลางต่อกำไรไตรมาสหนึ่งที่ออกมาตามที่ตลาดคาด ขณะที่ เป้าหมายการเติบโตทั้งปีเนี่ยยังเป็นไปตามเดิมนะครับ Same Store Sales Growth ก็ มองเป้าเติบโต สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้เติบโต สาม ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมองไว้น่าจะขยายตัวได้ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการเพิ่มสัดส่วน private brand นะครับ กลุ่ม Consensus คาดกำไรปีหกแปดอยู่ที่ หก พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับกำไร คิว หนึ่ง เนี่ยคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีนะครับ ก็ราคาเหมาะสม สิบ บาท อัพไซด์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แนะนำซื้อนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยมีโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับโดยจำนวนซื้อหุ้นคืนสูงสุด แปดร้อย ล้านหุ้นนะครับก็ณวันที่ สามสิบ กันยายนเนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับก็ ซื้อหุ้นคืนแล้วนะครับจำนวน แปดจุดห้า ล้านหุ้นคือ ซื้อ แปดร้อย ล้านหุ้นนะพี่กุ๊ก ซื้อไปแปดจุดห้า
อืม
ล้านหุ้น เออก็นิดเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องซื้อเต็มทั้งวงเงินนะครับก็ก็ต้องดูกันว่าสุดท้ายแล้วนะเขาจะซื้อไปประมาณเท่าไหร่ตัววงเงินซื้อสูงสุดคือแปดร้อยล้านเนาะก็คือตอนนี้ซื้อไปประมาณ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
อืม มาเข้าสู่ช่วงหุ้นมีข่าวกันค่ะ ตัวแรกเลยเป็น NKT ราคาเหมาะสม Bloomberg Consensus สิบบาทสี่สิบ ค่ะ ขยายการลงทุนในการสร้างโรงพยาบาลนครธน สอง เพื่อเพิ่มจำนวนเตียงให้บริการค่ะ ตั้งเป้ารายได้รวมปีนี้เติบโต แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผล ประกาศไปแล้วนะคะ ผู้ถือหุ้นอนุมัติแล้วด้วย หุ้นละ สิบแปด สตางค์นะคะ วันจ่าย ยี่สิบหก พฤษภาคม TFM นะคะ เหมาะสม Bloomberg Consensus หกบาทสามสิบ ส่งงบไตรมาสหนึ่งนะคะ มีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท โต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ เดินหน้าปรับพอร์ตสิน สินค้าที่มี margin สูงค่ะ แล้วก็ ธุรกิจอาหารกุ้งเติบโตเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ หนุนอัตรากำไรขั้นต้นแต่ระดับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน SCC ราคาเหมาะสม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ส่งงบไตรมาสหนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ได้อานิสงส์จาก ดีมานด์ทะลักนะคะ พอร์ตลูกค้าขยายตัวด้วยนะคะ กรณีของ เอ่อ ยืนเป้ารายได้เติบโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเอราวัณราคาเหมาะสม Bloomberg Consensus สามบาทแปดสิบห้า สตางค์ เตรียมแจ้งงบไตรมาสหนึ่งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ คาดจะเติบโตตามจำนวนนักท่องเที่ยวไทยและคนไทย สำหรับไตรมาสสองได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ก็จะฉุดความเชื่อมั่น แล้วก็เป็นช่วง Low Season ของภาคการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ส่งต่อไปช่วงที่สี่ค่ะ Technical Insight พบกับนักวิเคราะห์ค่ะ คุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวลักษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะบูม
ครับสวัสดีครับ ครับ วันนี้สองตัวเป็น SCC กับ BDMS นะครับ ตัว SCC ก็เรียกว่าลุ้นดีดตัวขึ้นมา ตอนนี้กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า วันนะครับ แนวรับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท แนวต้านมี หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง BDMS ก็ไซด์เวย์ออกข้าง เราก็เริ่มกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ แนวรับ ยี่สิบสามจุดเจ็ด แนวต้านมี ยี่สิบห้า บาทนะครับ
ค่ะ เราก็มาดูคำถามใน Facebook กันค่ะ คุณวงศกรทักเข้ามานะคะ เห็นมีข่าวว่าทางการจีนเริ่มประเมินความเป็นไปได้ในการเจรจากับสหรัฐ ถ้าเกิดเจรจาขึ้นมาจริง หุ้นกลุ่มไหนน่าจะดีดกลับมาแรงได้ หรือมีแนะนำตัวไหนที่น่าจะดีดแรงสัก สามสี่ ตัวไหมครับ อืม
ถ้าเริ่มเจรจากันนะครับ จริงๆที่เรา มองเนี่ย ถ้าเขาเจรจากัน อืม เพราะตอนนี้เหมือนไทยก็เข้าไปอยู่ในในวงนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเขาเจรจากันหรือโดนขึ้นภาษีแล้วเราไม่โดนเนี่ย คนที่ดีจะเป็นนิคม แต่ถ้าเขาเจรจากันได้แล้วเรายังโดนภาษีอยู่เนี่ยนิคมเราอาจจะไม่ดีนะครับอ่ะ ส่วนตัวที่ดี ดูเหมือนจะไม่มีนะครับ เพราะถ้าเขาเจรจากันได้เนี่ยหนึ่งคือเขาผลิตในจีนได้ เขาไม่ต้องย้ายฐานการผลิต และบริษัทเราที่ส่งไปจีนเนี่ย มันจะมีค่อนข้างน้อยที่เราลิงก์แล้วส่งไปจีนนะครับ เพราะจีนส่วนใหญ่เขาใช้ วัตถุดิบในประเทศเป็นหลัก แต่ถ้า sentiment เนี่ยที่คนจะเล่นเนี่ยเรามองอ่ะ พวก อิเล็กทรอนิกส์อ่าอันนี้อาจจะมองว่า sentiment อาจจะดูดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมทางเทคนิคนะคะ ขอเพิ่มเติม บี กริม บี ซี เอช Plan B บี เค เอ ค่ะ
บีกริมนะครับ บีกริมขึ้นมาเลี้ยงตัวข้างแต่เหมือนเห็นมีการปรับลดราคาค่าไฟนะครับนี่ก็เป็นประเด็นกดดันกับกลุ่มโรงไฟฟ้าอยู่บีกริมก็ลุ้นค่อยๆ sideway up แนวรับ สิบเอ็ด บาทแนวต้าน สิบสอง บาทนะครับ บี ซี เอช นะครับอ่า บี ซี เอช ขึ้นมาสวยหน่อยแนวรับ สิบสี่จุดเก้า แนวต้านมี สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก บาทนะครับ แพน บี แพน บี ก็อ่อนตัวลงก็ถ้า rebound ไม่ผ่าน ห้า บาทก็มีโอกาสอ่อนตัวลงต่อนะครับ ส่วน บี เค เอ ก็ยังอ่อนตัวลงต่อเนื่องนะครับอันนี้เริ่มสร้างฐานได้เน้นยืนเหนือบาทหกสิบถ้าไม่หลุดบาทหกสิบก็อาจจะพอลุ้น rebound ได้แต่ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับอันนี้กลับไปเรื่องเรื่องของจีนกับสหรัฐนิดหนึ่งนะครับถ้า
อืม
ธุรกิจของเขาดีเนี่ยตอนนั้นนึกออกแล้ว คนที่เขาจะเล่นเก็งกำไรเขาจะเล่นเก็งกำไรกลุ่มนี้อ่าปิโตรเคมีเนี่ย ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
บูมเสียงหายอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่
ครับก็พอ ไม่ได้ยิน โอเคครับ
ฮัลโหล
ก็ ตัวของถ้าถ้าจีนดีนะครับอันนี้มองเป็นทางอ้อมนะครับก็คือเราไม่มีส่งตรงไปจีนถ้าจีนดีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเก็งกำไรในพวกหุ้นปิโตรเคมีเพราะเขามองว่าจีนใช้ปิโตรเคมีค่อนข้างเยอะแล้วจะทำให้ราคาปิโตรเคมีมันดีดกลับก็จะได้พวก ไอ วี แอล พี ที จี ซี แต่เขาไม่มีส่งไปจีนนะครับต้องบอกงี้ส่งไปจีนน้อยแต่แค่ถ้าราคาขึ้นเนี่ยราคาทั่วโลกมันจะขึ้นพร้อมกันก็เลยทำให้มีคนเก็งกำไรใน ใน พี ที ที จี ซี กับ ไอ วี แอล ครับ
ขอดูเซตกับเดลต้าหน่อยค่ะบูม
ครับผมเซตนะครับเซตก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็อย่างที่คิวบอกถ้าปิดเหนือ หนึ่งพันสองร้อย หรือเกิน หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นไปก็ดูดีขึ้นนะครับอ่ะแนวต้านก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นะครับแนวรับมอง หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ เดลต้านะครับเดลต้าก็ขึ้นต่อเนื่องเลยแนวรับ เก้าสิบหก บาทแนวต้านมี หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสาม นะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ก็ประมาณนี้ข้อมูลเพิ่มเติม เอ่อ คำถามเพิ่มเติมไม่มีนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับวันนี้เราสามคนขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ